ประเพณีอันยิ่งใหญ่ภายใต้สถานการณ์โควิดเช่นนี้นะคะเพราะฉะนั้นเ เท่าที่ได้เห็นนะคะ นางรำไม่ว่าจะเป็นนางรำไม่ว่าจะเป็นคนถือป้ายแม้แต่ การ จัดริ้วขบวนจัดทำบั้งไฟสวยงามล้วนแล้วแต่เป็นคน รุ่นเก่าซึ่งจะ ส่งมอบ ความงดงามเหล่านี้ให้กับคนรุ่นใหม่นะคะ แล้วนางรำล้วนแล้วแต่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เล็งเห็นความสำคัญในการอนุรักษ์วัฒน วัฒนธรรมประเพณีในครั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ปีนี้เรา ดำเนินการให้เงินอุดหนุนผู้ใหญ่บ้านกำนันไปต้องวันนี้ต้องยกความดีให้ผู้นำชุมชนและพี่น้องประชาชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่เห็น ประเพณีอันยิ่งใหญ่นี้เกิดขึ้นซึ่ง ทุกภาคส่วนก็ได้ช่วยกันไม่ว่าจะเป็น เจ้าของสถานที่โรงเรียนบ้านถาวร ผู้ดูแลเรื่องของความปลอดภัยสถานีตำรวจภูธรถาวร นะคะแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติได้ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของโควิดของในด้านการปกครองแม้อำเภอเฉลิมพระเกียรติก็เช่นเดียวกัน ท่านนายอำเภอท่านก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ มีบุคลากรของท่านมาดูแลในเรื่องของความ สงบเรียบร้อยนะคะ แล้วหลายหน่วยงานที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเวลานี้งานนี้ปีนี้ โดยเทศบาลตำบลถาวรนะคะแล้วในโอกาสต่อไปเมื่อสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายโควิด กลายเป็นโรคประจำถิ่นเราจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมไม่แพ้ยโสธรนะคะ ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใกล้เวลาอันสมควร ที่จะเปิดงาน นะคะตัวฉันเองก็ขออนุญาตพบปะ พี่น้องประชาชน อีกนิดนึงนะคะพรุ่งนี้มีการจุดบั้งไฟเราอุดหนุนงบประมาณไปเพื่อให้ ผู้นำชุมชนและพี่น้องประชาชนได้จัดบั้งไฟคุ้มมาจุดสิบเอ็ดบั้ง นะคะ ตามประกาศของจังหวัดนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่จะชม บั้งไฟที่จะจุดในวันพรุ่งนี้นะคะก็เรียนเชิญได้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไป นะคะก็ต้องขอขอบคุณโอกาสนี้ ท่านสสรุ่งโรจน์ทองศรีท่านก็ได้มาเป็นเกียรติได้รับเกียรติจากท่านมาร่วมงานในวันนี้ แล้วท่านนายอำเภอไหมยังคะ ท่านกำนัน อ๋อค่ะค่ะ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะเอ่อ เราก็จะได้มีพิธีเปิดท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านหลังจากพิธีเปิดแล้วท่านสจ ท่านจะพบปะพี่น้องก่อนไหมคะ อ๋อค่ะค่ะเอาอย่างนั้นก็มอบหน้าที่นี้ให้กับ พิธีกรนะคะเชิญค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านถาปนิกกันหาวัฒนานนท์นะคะนายกเทศมนตรีตำบลถาวรของเรานะคะซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่ ให้การสนับสนุนหลักเลยนะคะรวมถึงคณะผู้บริหารผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นผู้นำ ท้องที่นะคะที่ให้การสนับสนุนให้ประเพณีบุญบั้งไฟนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดขึ้นในปีนี้นะคะซึ่งในระหว่างที่รอท่านประธานนะคะท่านเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะคะก็รบกวน นางรำของเราตั้งขบวนรอสักนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะฟ้อนรำสวยๆให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่เข้ามา